เติมตัวเลขแสดงจำนวน 48 หารด้วย 6 มากกว่า จำนวนใด หารด้วย 6 ตัวหารเป็น 6 ตัวหารเป็น 6 หลังจากที่หารแล้วนะคะผลหารทางด้านหน้าจะมากกว่าผลหารที่อยู่ทางด้านหลัง ตัวหารเป็น 6 เท่ากัน มาดูตัวตั้งค่ะ 48 มากกว่า เราก็เติมเลยค่ะเติมจำนวนที่น้อยกว่า 48 นะคะเพราะว่า 48 มากกว่าจำนวนที่เราจะเติมก็ต้องน้อยกว่า 48 จำนวนใดก็ได้นะคะที่น้อยกว่า 48 เราเติม 47 ก็จะได้ว่า 48 หารด้วย 6 มากกว่า 47 หารด้วย 6 เติมตัวเลขแสดงจำนวน 35 หารด้วย 5 มากกว่า 35 หารด้วยจำนวนใด 35 หารด้วย 5 นะคะดูตัวตั้งเป็น 35 ตัวตั้งเป็น 35 ตัวตั้งเท่ากัน ทางด้านหน้าเมื่อหารแล้วผลหารจะต้องมากกว่าผลหารของทางด้านหลัง ตัวหาร ก็จะต้อง น้อยกว่านะคะทางด้านหน้าเนี่ยตัวหารจะต้องน้อยกว่าตัวหารทางด้านหลังเพื่อที่ให้ผลหาร ที่ได้จะมากกว่า เราก็จะเติมจำนวนที่มากกว่า 5 ค่ะ เติมจำนวนที่มากกว่า 5 นะคะ จำนวนใดก็ได้ เราจะเติม 6 ค่ะก็จะได้ว่า 35 หาร 5 มากกว่า 35 หารด้วย 6